สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้น้องอุ้มบุญก็มาบ้านน้องดาวสิมาส่งแมรี่กลับบ้าน เตรียมพร้อมสิส่งแมรี่กลับบ้าน
นี่กับบ้านครับ นี่น้องดาวกับนี่ดินเล่น
เลย
ต้นมาเลย
แล้วของเจ้าอยู่ใส่ก็หาของเจ้าเบิ้ง
เตรียมพร้อมรถกลับมาแล้วค่ะ
น้อยน้อยน้อย
สิได้ส่งแมรี่กลับบ้าน
ครับ
ใจเย็นๆใจเย็น
ค่อยๆเย็นๆขนมก็มีตัวลูก
แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหน
ขนมก็มีอ่ะ นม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  เดี๋ยวแมรี่ก็
ๆนี่ค่ะ เตรียมพร้อมสิ
ยังไม่เสร็จเนาะว่า6:30ก็รอตัว
แม่ปีใหม่
สวัสดีค่ะ
แม่พี่เลือดรักก็มา อันนี้แม่วอน
กำลังเมื่อยอยู่มาแต่ตัด
กำลังเมื่อย เมื่อยอหย่างเนาะเมื่อย เมื่อยหลายอย่างติ
เมื่อยหลายอย่าง
<laughs> เห็นงานหนักเด้มื้อนี้ <laughs> จะ
อยากบ่มีเฮียแตกซะ
เฮียแตกเลยมื้อนี้ เมื่อยหลายอย่างแห้ง
ส่งน้องดาวบ่ไปบ่ไปนำกันบ่น้องดาว
บ่ครับ
ผลมีตังกับมาคือกัน ทั้งมีตัง
กวนบ้านเขาแล้วบัดนี้
โอ้ยปันบ้านเจ้าของ
เฮ้ย
เบิ่งบรรยากาศค่ะสิได้ส่งแมรี่กลับบ้าน คนงามบ่ทันได้ออกจากห้องอยู่ค่ะ เขียนคิ้วอยู่บ่จังสิอันออกบ่ได้ <laughs> เขียนเป็นที่ไหนมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ สาวสวยก็มาส่งคือกันน้องอุ้มบุญก็มา
ยิ้มแน่พูดยิ้มแน่
เออเขาหูอยู่เขาคุยกันแล้วเขาจะถ่ายอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
นั่นเขาเลื่อนไหม พูดยิ้มแน่ยิ้มมันหวานไง
จานเอ็มก็มา โอ้ยมื้อนี้หลาย
แล้วจะมีบ่ครับ
ไม่อยากเกิด
บ่มีบ่ เดี๋ยวไปส่งเมลี่ที่นี่ยายลี่ แต่ก็เชื่อเนี่ยจังไหน
บอกว่าก็ต้องตัดมาดอก
นิ่งแห้งค่ะ
เงินตัง
ยืนดี แต่งตัวอย่างงามเลยมื้อนี้ใส่โบมาพร้อม
นี่ คือบอกกับคุณพี่เลย
แต่งหนาครับ สามชั้นครับ ใช้แป้งแต่งหนาสามชั้นลงพื้นสามชั้นครับเละเดินครับ
มากระเป๋ามาเดี๋ยวอุ้มบุญถือให้
ลงพื้นสามชั้นครับ จะเละเดิน
กระเป๋ามา
มันจะเปื้อนมันจะเปื้อน
กระเป๋ามา
นี่ คือ ทองคือเพื่อนแท้ทองนี่ตาม ว่า ทองคือเพื่อนแท้ทองนะ
ค่ะเตรียมของอยู่ยังไม่เสร็จ
อุ้มบุญไปเถื่อกระเป๋า ว่าถือกระเป๋าให้ไหม
<laughs> ไอ้ลูกสาว มาส่ง <laughs> สิฮอดบ่ถือกระเป๋า
มันถือได้บ่ ถือไปส่งรถนี่ละ
โอ้โอ้รถกันนั่นหัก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 ถอยออกจังหน่อย
เพื่อนเพื่อน แท้
พี่จังเอาพี่จัง เอาเปล่าพี่จัง
พี่ตังไม่เอา
กันเลยกันเลยกันเลย ยังกันเลย
เอาให้พี่วีไปถึงบ้านตลอดปลอดภัยไป
ตังกี่บาทเนี่ย ก็ไม่ได้เตรียมตัวไว้เนาะ เออไม่ได้เตรียมตัวไงก็เราว่ามันเคยมาเร็วขนาดนี้
วันนี้รถมาเร็วผิดปกติค่ะปกติแล้วจะ บ่แม่นเก็บทุ่มบุญตีลังเทีย
มันพอดีนะพี่ลี มันพอดีอ่ะได้10 นาทีพอดีแม่ค่ายถ่ายคลิปพอดี10 นาที
<laughs> จะรอส่ง
เออ
แม่ลีก่อน
รอส่งแม่ดีก่อนพอดีแม่ค่ายได้10 นาทีพอดี
อุ้มบุญรอส่งเมลี
ถ่ายคลิปได้10 นาทีพอดี
นี่
บุญ
อ้วน
โอ้ยขอบคุณค่ะให้แม่เดินทางปลอดภัย ให้แม่เดินทางปลอดภัย
เขาไม่ได้ ให้เลิกรักอะครับ
นี่จานหมวก
ไม่ให้เลิกรักอะครับ
เลิกรักบ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่คนละบ้านครับ
เอาบ้านไหนเป็นบ้านไหนไม่รู้
บ้านข้างกันครับ ให้กับพ่อดอย พ่อเป็น เพราะว่าแต่บ้านเดียวกัน
เอาไปพ่อดอยเหรอนี่
พี่ลีพี่ลี
ก็แบ่งกันคนละครึ่งฮะ
อะไรนี่ผม ไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้เจ้าของเรือรักไงนี่
เหรอ
นี่เลย
เออ
ของเลยรัก
พ่อดอย
โอ้ย
โอ้ย
ไม่รู้ใครเป็นใครไงงง
มาอยู่ด้วยกันจะกี่ครั้งแล้วยังไม่
เลิกรักกับพ่อดอย บ้านตะลุนบ้านเดียวกันเปล่า
ข้างกันอยู่ติด
แม่รักกับพ่อดอยอยู่ติดกัน
กัน อ๋อ
อยู่ใกล้กัน
อันนี้แม่ไปก็พะโลนานนะ
มากระเป๋ามา ให้บุญถือมาดูลองดูดิ
ถือได้บ่
ถือดูบอมาเบิ้งก่อน
หัวเดิมเพื่อนปอขอ
เพื่อนแม่ก็มีคราบคือสิแหละ
ให้พ่อตัวถือเนาะ
ไม่รู้ให้ใครเป็นใครฝาก
ไว้ก่อนตั้งหลักก่อนพี่ดูตั้งหลักก่อน
เยอะ
ตั้งหลักก่อน
หลักก่อนมัน
เย็บ
มัน
เย็บ เย็บ
โอ้ไม่ได้
โอ้ยสองหัวกระบอกโอ้ยเอาลูกสาว
มันจะเปื้อนจะเปื้อนจะเปื้อนพอแล้ว
จำนี่ก็จิ้มแล้ว
พอแล้วมันจะเปื้อนไปไป
เย็บ
ไปไป
เย็บสูงบน
ไป เราบ่ฟังกัน
เปล่า
ไปไป
จะก้อนไหนแบก
เพื่อนเพื่อน
สุดท้ายจะของในแบก
ไหนล่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยเอาไปไว้ ก้อน
ไปเลย
เดี๋ยวคนนั้นตามหลัก
หัวจะได้ถนัดมาก6 โมงครึ่งไปก่อนนะลูกเอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็โดนดินเสกกันได้
โอ้ยไปฟังไหนเฮาฟังนี่
ไป ไปแล้วค่ะคุณ
ไปไป
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ไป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 
จืนค่ะจืน บ่มีคน
ไปแล้วคุณ <laughs> ลงกับไปส่ง
ลงลงลง
เอาลงไปด้วยครับเอาลง
เฮ้ยเปล่าแห้ง
เอาลงจากน้ำแล้ว
วันนี้รีบมากเลย
งามหมอก ขายเอาฮะ
วันนี้แขก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันน่ะมือหอดจะตรงตรง เอาทางมาเพิ่นสิขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ ลูกไว้ขึ้นรถ
บ๊ายบายพี่ลี
ขอบคุณมากๆเลย
ให้มาส่งแมรี่กลับบ้านแล้ว
มีหาคน
<laughs>
รถตู้คันหนึ่งมีหาคน
คนบ่เคยกลับหลายแล้วว่ามื้อนี้
ข้าเมาข้าแล้ว
ค่ะ อุ้มบุญก็ได้มาส่งแมรี่กลับบ้าน เอ้ย ลูกสาวหล่าอาบน้ำแต่งตัวอย่างงาม <laughs>
ไปเลยมามีตัง
มีตังไปหม่องใดบุนี่ ได้กลับบ้านบ่น้อ
กล้าเล่นออกมาตอนนั้น
จะกลับบ้านแล้วเอิ้นเอาลูกสาวเจ้าเด้อ มีตังมีตัง อู้อู้อู้สิเข้ามาหยังน้อปองนั่น ก็ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ก็ที่ลืมบ่ได้ก็คือแฟนคลับสุผู้สุคนล่ะค่ะ คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ